กลุ่มทรูจัดโครงการ True Young Producer Award การประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่สิบห้าในหัวข้อหยุดแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศบนออนไลน์โดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานอาทิสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ห้าสิบเจ็ดเป็นต้นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนในระดับอุดมศึกษาได้มีเวทีแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ผลิตภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม
โครงการ True Young Producer Award ก็เป็นการให้น้องๆเนี่ยได้ผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมนะครับซึ่งนอกจากจะเป็นการที่ให้น้องๆได้เข้ามาเรียนรู้จากพี่ๆที่เป็น mentor ที่มีประสบการณ์ในด้านการโฆษณาแล้วเนี่ยนะฮะผลงานของน้องๆเองก็ต้องถือได้ว่ามีคุณค่ามากเพราะว่าจะเป็นสื่อที่ออกไปเพื่อให้คนตระหนักรู้ว่า ในโลกออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่มีความระมัดระวังนะครับก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของการคุกคามทางเพศได้
นอกจากนี้ภายในงานได้มอบรางวัล หนึ่งแสน บาทให้กับนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ได้รับรางวัลยอดวิวยอดแชร์และยอดคอมเมนต์สูงที่สุดจากการประกวดในปีที่ผ่านมาเนื่องในหัวข้อหยุดทำร้ายกันบนโลกออนไลน์
ครับรางวัลครั้งนี้นะครับเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กลุ่มบริษัททรูของเราเนี่ยเปิดเวทีสร้างสรรค์นะครับให้น้องๆจากทั่วมหาลัยทั่วประเทศเลยครับ มีเวทีนะครับในการที่จะได้ exercise ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง เวทีนี้เป็นเวทีที่จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆนะครับเพื่อให้ได้ สามารถแสดงศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง แล้วก็เป็นที่ประจักษ์นะครับกับสาธารณชนทั่วไปนะครับ
สำหรับเยาวชนที่สนใจสามารถโหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม เพื่อส่งผลงานความยาวไม่เกิน หกสิบ วินาทีเข้าประกวดได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยทีมที่ชนะจะได้รับถ้วยพระราชทานทุนการศึกษาและรางวัลทัศนศึกษาดูงานเอเจนซี่ระดับโลกที่ประเทศญี่ปุ่นรวมมูลค่ากว่า เจ็ดแสน บาท